สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TCG PlayGround Channel การ์ดเกมเก่าๆที่คนเล่นไม่กาวครับผม อ่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับการไฟบรรยากาศวิวเดรส
วิวเดย์
วิวเดรสนะครับกูไม่หลุดแล้ว
yeah
<laughs> ไม่ได้นะกูล็อก
<laughs>
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น TD สุดท้ายแล้วนะครับที่ออกมาในเซตนี้
ครับ TD 03
TD 03นะครับผมคือของ ไอแว่น Raika นะครับ
ทำไมคุณทำกับเขาอย่างนี้ฮะเขาพูดอย่างดี
ประธาน Raika ประธานนักเรียน
เมื่อกี้พูดว่า
ไอแว่น
<laughs>
<laughs> นะครับ Toxic Player ที่เป็นไวรัลในทวิตเตอร์ของแวนการ์ดนะครับผม
ใช่แล้วนะฮะ
เขามี
ครับ
เป็น
toxic ด้วยเหรอ
เขาเป็น Toxic ไปดูในเมะ
ใครอยากรู้ไปดูครับผม
เป็น Toxic Player นะครับ
เอ้ยผมยังตามไม่ทันยังไม่ได้ไปดู
โอเค ก็ไม่มีอะไรเป็นของ Keter Sanctuary นะครับผมทุกอย่างเรา
ครับผม
spoil ไปหมดแล้วทั้งสองกล่อง
yes
คลิปนี้จะสั้นที่สุดนะครับเพราะคลิปนี้เป็นของแอสซันเองนะครับผมในกล่องนี้นะครับ
<laughs> สั้นลงเรื่อยๆ
เอาไว้ฆ่าลูกเพจนะครับ นี่
เอาไว้ฆ่าลูกเพจ
ใครมันล้อกูว่าเป็นลิงกูจะฆ่าทิ้งให้หมดเพราะว่าตัวยูทเขาเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารเตี้ยในร่างรีโวจะเป็นสารเตี้ยเอาไว้กำราบคอร์รัปชัน
นี้นี่เอง
ใช่ใช่ในรอมันมาแล้วนะครับ
แล้วก็แกะ
อ้าวคุณไม่ได้อ่านรอมันเหรอไอซิน
ไม่ได้อ่าน
ไม่ได้ อ่ะครับโอเค
แต่เราไม่รออะไรครับเราก็เปิดเลย
เราไม่รอเปิดเลย อ๋อไม่รออ๋อเห็นบอกไม่รออ่ะ
ใจเย็นก็ได้ อยากเราใจเย็นก็ได้นะ
อ๋อก็
อันนี้เป็นตัวเด็กนะครับเหมือนเดิม50 ใบ
มันสวยดีนะพอเป็นการสวยในภาพเยอะเลย
อันนี้จะเป็นซองดำนะฮะ แล้วก็ sleeve จริงๆ sleeve มันสวยมากนะคนเนี้ย
สลิปสวยแอปสวยแล้วก็เพชีต
ติด character มันอย่างเดียว
เฮ้ยไม่เกี่ยวเราชอบเด็กเราไม่ชอบคนเล่น
อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับมีสัญลักษณ์ด้านหน้าด้านหลัง
คีเตอร์แซนทอรี่
แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น Raika
Raika นะครับชื่อเท่นะอ่ะเพชีต ไม่รู้ละ
โอ้โห ตัวนี้เท่นะ
เท่พอมาดูมุมนี้คือมันเท่มากเลยนะ
ใช่
มันหันหลังไงแต่จริงๆเกาะหน้าเขาสวยกว่า
ใช่ เดี๋ยวต้องไปลองดูก่อนหน้าในบล็อก
ในบล็อกคือ spoil มาในอนิเมะแล้วล่ะ สีมันไอ้นี่ดีนะมันดูขักดูขรึมๆอ่ะดูเข้ม
ออกทีดีมานะครับแต่ในอนิเมะไม่เล่นเล่นของบล็อกหมดเลย
ใช่ นะครับดาจูเวลก็ไปเล่นตัวในบล็อก
งง
นะ
เรามาดูกันที่
แกะเลย ซึ่ง deck นี้ Keter Sanctuary ถึงภายนอกจะไม่มีอะไรให้ spoil แต่ว่า นี่คือ engine ใหม่ของวิลเดส
ใช่ครับ
ของแวนการ์ดเลย
วิวเดย์คืออะไร เดย์คือการแต่งตัว
วิวอ่ะ
วิวก็คือแต่งตัวจะแต่งแล้วนะ
จะแต่งตัวแล้วนะ
มึงไปเล่นไกลๆไป มึงไปเล่นไกลๆไป
อุตส่าห์ข้ามไปแล้ว จะวนกลับมาทำไม
<laughs> อะไรครับเนี่ย เอากูออกมาจากที่นี่
ไม่ตัดด้วยนะไอเนี้ย
ไม่ตัดนะไม่ตัด
ไม่ตัดนะไม่ตัดก็เป็นวิวเดย์นะครับคนนี้จะมีความสามารถนะครับ
คือ ยุทธเบิร์กโปรโตคอลเอ้ย ใช่ไหมโปรโตคอลออกโปรโตคอล
Protocol ใช่ Protocol Arms ใบนี้นะครับจะมีความสามารถใหม่เป็น keyword ใหม่นะครับเรียกว่า
อืม อืม
Revo Des
รีโวเดส
ของภาคเก่ามันจะมี Des Over Des อยู่ใช่ไหมฮะ
โอเวอร์เดส อืม
Over Des ก็คือการทับที่ rear
อืม
แต่นี้เป็นการทับที่ van
โอ้ ดูเทคตัวนั้น
เทคแรกสุดของมันนะครับ เหมือนกันทุกตัวก็คือจะเป็นตอนที่จะ
อืม
ride จะเป็นชื่อเดียวกับในบล็อก
อืม
นะครับผม แล้วก็ อีกเทคก็จะเป็น text Revo Des นะครับบอกว่าในช่อง
อืม
van นะครับ
อืม
เมื่อ unit นี้ทำการโจมตีและจบ battle
อืม
นะครับผมบอกว่านำชื่อมันอะ ขออนุญาต
ยูทเบิร์ก
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่นี่ อยู่นี่
อ่ามัน
รีโวฟอร์ม
ใช่ ขอ Revo Form ใบหนึ่งอ่ะ นำชื่อนี้นะครับ มันจะมีชื่ออยู่ตรงนี้
รีโวฟอร์ม ใช่ไหม
เรียกว่า Revo Form ใช่
รีโวฟอร์มรีโวฟอร์มใช่
นำ การ์ดหนึ่งใบนะครับ ที่มีคำว่า Revo Form
ในชื่อ
ในชื่อนะครับ
มา ride ในสภาพ stand
เลือกหนึ่งใบก็มา ride
ขึ้นมา ride
ride ในสภาพ stand
แต่ว่า drive จะ-2
แต่ก็ได้-2
อืม
ก็คือตีได้อีกรอบหนึ่ง
อืม ไม่มี drive
อีกเทคนึงนะครับ ของใบล่างนี้
อืม
ของใบนี้นะครับ บอกว่า
เป็น rear
ช่อง rear
เกียร์สาม
ถ้าเกิดว่าใน turn นี้เรามี vanguard เกรด3เข้ามาบนสนาม
การ ride เกียร์สาม อืม
unit นี้จะบวก5,000
อืม
ไว้ง่ายคือต้อง ride ตลอด
อืม ต้องมีการ ride ตลอด ถึงไม่ persona ก็ต้อง ride ด้วยรีโวฟอร์ม
ใช่แล้ว
ผมรู้สึกว่าผมโดนการ์ดดูด
ทำไม
พอผมจับปุ๊บผมรู้สึกว่าผมไปที่ดาวคอแค่เอ้ยดาวคอเค <laughs> ผมรู้สึกว่าผมโดนดูดดาวคอแค่
ดาวเขาอะไรนะ <laughs> อยู่ๆก็เตี้ย
<laughs> ไม่รู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมโดนดูดต้องเสียตังค์แน่ๆเลย
อืม
ตอนแรกก็ดูเฉยๆนะ ก็ยังบอกกันอยู่หน้าร้านผมว่าดูเห็นมันดูเบาๆนะ
อืม
ทำไมผมรู้สึกว่าผมโดนมันดูดไปแล้ววะ
อืม
เดี๋ยวมาดูกันตอน gameplay
ครับผม แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เราจะมาดู text Revo Form กันก่อน
ของรีโวฟอร์มมา
ครับผม คนนี้นะครับบอกว่าเมื่อ unit นี้นะครับ ลงช่อง van โดยความสามารถของ Revo Dress ใน
รีโวเดส
turn นั้น unit นี้บวก 15,000 ถ้าเกิดว่าใน turn นี้คุณ Persona ride มาจะบวก1 cri ด้วย
งูก็คือยุดทับไปก่อน ทับยุดเบิร์กไปก่อนด้วยร่างนี้
ใช่ ต้องมีหนึ่งตัวครับ
ตีทับนี่ปึ้งบวกมือจุนจวนหนึ่งตีจบ battle
ตีจบเอามา ride
แล้วก็ลุกมันจะบวก15,000และ1คี
ใช่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเธอนั้นมันจะบวกจาก Persona อะไรด้วยก็
ใช่บวก 11,000
บวกขึ้นอีกเป็น 25,000
อ๋อยังบวกจากยังติด stack จาก Persona Ride อยู่
ใช่ถูกต้อง
ใช่ Persona มันจะให้หมื่นแถวหน้าทั้ง turn
ทั้ง turn ก็จะบวก25,000จะเป็น38 2คี
ใช่แล้ว
ใช่
โอ้ไม่มีได้อะดีแล้ว
แต่ไม่มีได้
ไม่มีได้อะดีแล้ว
อีกความสามารถหนึ่งของตัวนี้นะครับผมเป็นความสามารถตอนจบ turn นะครับผม
จบ อริโวเดส
ใช่
จาก soul ขึ้นมา ride
เอา unit ที่มี Revo Dress จาก soul มา ride
ก็คือกลับล่าง
กับร่างเดิม
อ๋อเพื่อไปเล่นท่าต่อ ซึ่งตัว deck มันน่ะก็จะเป็นการ
ใช่แล้ว
soul blast เป็นคอนแล้วก็ไปขุดหลุม
ก็คือหา
หา
ตัวเนี้ย
หารี
หา Revo Form มาเล่น
โวฟอร์ม มาเล่นใช่ใช่
ครับผม
อ่ะประมาณนี้สำหรับยูทเบิร์กนะครับ
ถือว่าเก่งนะ
ก็ใช้ได้น่าสนใจนะครับเทคน่าสนใจเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เล่นจริงแล้วเป็นยังไงนะครับอ่ะ
เทคน่าสนใจ ครับผม
ผมชอบลายลายร่างเขามากเลย
ลายลาย
ผมชอบตัวนี้มากๆเลย
อันนี้เป็น ride line นะครับ
ลายลายไม่มีใคร
210
เป็นลายลายที่ติดชื่อ use หมดเลย
ยูทไม่เบิกอะไรนี่ยูทเบิก
ใช่
อันนี้เบิกนะฮะ
ยูทเบิก
ใช้ตังค์เยอะเบิกบ่อย
มึงต้องการอะไร
อันนี้ Revolt Form ให้มา4ใบนะครับ อันนี้ Revolt Form unit ก็จะมาจาก Sanctuary นะครับ ก็อารมณ์มันจะคล้ายๆกับสาม Paladin บัตเบด
บัตเบด พวกบัตเบดอันนี้ก็เหมือนชาโดว์พาลาดิน
นะครับ ผสมกันนะครับอ่ะมังกร
อันนี้
Holy Dragon อะไรก็ว่าไป
มันจะมีพวก
เนี่ยอ่ะ
พาลาดินก็จะมีอย่างอื่นด้วยครับพวกออราเคิลพวกแม่มด
ใช่ พวก Angel Feather นี่ไง
แองเจิลเฟเธอร์
PG ผมน่ารักดูสิ
ขอใบหนึ่ง
ไม่ตีมือแหกเลย
อันนี้เป็นเกรดหนึ่ง
อ่ะทิ้งจาก ride คอเรีย
นี่นี่เอง
ใช่ไหมใช่
ใน ride phase นะครับถ้าเกิดทิ้งจากมือนะครับผมเอามาลงช่อง rear guard
ก็ Abyss Dragon ไฮบีด
ก็เป็น trigger ทั่วไป
ฟอนต์มันมนๆนะ แต่ก็เป็นฟอนต์
แต่เป็น trigger ที่ถือว่าสวยนะ
สวยโอ้
รู้สึกฮิวเนี่ยจะน่ารักทุกคนเลยนะ
ฮิวคือดีฮิวคืองานดีมากคุณผู้ชม
ฮิว3กล่องเนี่ยผู้หญิงทุกคนเลย
ไอ้ต้นก็
ไหนผมกลับมาเดี๋ยวนี้ละ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
ฮิวคืองานดีมาก
เฮ้ยพอรู้ว่าฮิวสวยมาเลยเหรอ
มาเลย
เฮ้ยธรรมชาติ
ไปติดเชื้อความโม้ยนี่มาจากไหนก่อน
ธรรมชาติ
คนข้างๆคุณเนี่ย
นี่ไง
สวัสดีครับ
อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับยูทเบิร์กนะครับจะยูทหรือยูทเบิร์กยูทเบิร์กแล้วกันนะให้เกียรติความเป็นเกียรติสามของมันหน่อยก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูตอน gameplay ว่าเล่นยังไงนี่ของแอดซันเองเอาไว้เชือดแอดมินที่เหลือนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในซองดำเฮ้ยกูว่าเปิดไปแล้ว2คลิปเมื่อกี้มันไม่ได้สุ่มหรอกกูว่ามันล็อกไว้อยู่แล้วว่าอะไรฟอย
ลองดูไหมล่ะ
มันไม่มีทางเป็น ride line foil เว้ย
อ่า
ลองดู
อ่ะเดี๋ยวดูเมื่อกี้เป็นเกรด3ฟอยไอ้นั่นเกรด2ตัวใช้งาน ผมว่า
เป็นใบกลางๆเหมือนกัน
ผมแทงไว้นี่
ของผมไม่ได้ใน
เอ้ยไม่
ไม่ได้ในนี้นะ
มันจะมีนี่มันจะมีเกรด2สีทองด้านหลัง ผมว่าตัวนั้นน่ะเป็นเกรด2ชุดสีทองทอง
เรามาดู
มาดูกัน นะครับอ่ะฝาก Raika ไว้ก่อน เล็งดีๆอัศวินแห่งแสงจ้ายุทธอยากได้ใบเนี้ยฟอยมาผมเห็นเขาก็
ไล่ล่า
spoil foil มาแล้วมัน
มาใบแรกก็ไม่ใช่แล้ว
สวยเลย ไม่
มึงต้องการอะไร
กูไม่เปิดละ
ไปต่อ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 
ไม่เปิดไม่อยากเปิดแล้ว ไม่อยากเปิดแล้ว
อุ้ยตัวนี้เท่จังเลยอ่ะ
อืม
72
นิกฟิลลี่ นิกฟิลลี่
ไม่ใช่หัวเขาไม่โลน
โอ้โหขาว
โอ้เป็นเด็กด้วยนะฮะไล่มา
โชเนน
ค่อยๆโต
อ๋อยังมีตาครบสองข้างอยู่
อ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่ง
อันนี้จะมี4ใบ
อ้าวเหี้ยตัวนี้ว่ะ
อ้าว
เอ้ยคือแทงว่าตัวนี้ไง
อดนะฮะอด
อ่ะตัวนี้ก็ตัวนี้ครับมันต้องใช้อยู่ดีนะครับเวนการ์ดมีรีโวฟอร์มใช่ไหม ปัจจุบัน1 บวก 10,000
บอกว่าถ้า vanguard ลงมาด้วยความสามารถรีโวฟอร์ม
อ๋อโดดมาจากรีโวฟอร์ม
เดี๋ยวโมเดส
จากรีโวเดส
ดูเดทใช่มั่วหมดแล้ว อันนี้เป็นออเดอร์
ออเดอร์เสิร์
search อะไรฮะ
ชรีโวฟอร์ม
อ๋อ
มันจะ search อะไรล่ะ
มันก็ search ลีกามานั่งเล่นอะไรเงี้ย
search กรอบมาเปลี่ยน search กรอบมาเปลี่ยนพวกนี้เขาเปิดหาได้อยู่แล้ว แล้วก็ over trigger อ่ะ
Over trigger นะครับ
นะครับแข่งอะไรก็ผิดไปหมดแล้วตอนนี้
อืม
ดีแล้วล่ะที่ไม่ซื้อหวยนะครับ ก็จบแล้วสำหรับคลิปTD
ครับ
Vanguard View Dress ทั้ง 3 คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามี gameplay ให้ดูนะครับผมก็อย่างที่บอกไปในตอนคลิปที่ 1 ว่า เดี๋ยว TCG PlayGround ก็จะเพิ่มตัวของ ลายของสินค้า Vanguard
ครับผม
มาให้ทุกคนได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างหลังจากที่เราเข้มข้นกับ Battle Spirit ไปในซีซั่นที่ผ่านมานะครับเจอไม่บ่อยแต่บอกเลยว่าไม่เบื่อนะครับ
ครับผม ใช่ครับและสปอนเซอร์ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นดับบี้สมาย
อ่ะ เป็นร้านและบี้ตมานะครับ ปกติคลิปอื่นไม่พูดเพราะอะไรเพราะเจ้าของร้านไม่อยู่เว้ย แต่ตอนนี้เจ้าของร้านเขายื่นกดดันเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแลบบี้ตมานะครับผมตลาดบอลพันนะครับผมชั้น2นะครับ มีสินค้ามากมายให้เลือกสรรนะครับผมมาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ ช่วงนี้ เราก็กำลังจะเปิดประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดตัวออกจากบ้านนะครับมานั่งเล่นการ์ดนะครับ
ครับผม
ปิดกล้องนะครับ <laughs> อ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้คลิป TD 3นะครับผม Raika ก็จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันในคลิป gameplay นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ